สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลกินเจนะคะ ฟ้าก็เลยไปหาประวัติความเป็นมาของการกินเจมาฝากเพื่อนๆค่ะ นักบวชและศาสนิกชนในศาสนาพุทธนิกายมหายาน จะบริโภคอาหารเจ ซึ่งปราศจากเนื้อสัตว์ และมีลักษณะที่แตกต่างจากอาหารมังสวิรัติในหลายประการ คำว่าเจ เป็นภาษาจีนมาจากคำว่าใจ ซึ่งเป็นภาพตัวอักษรจีน เขียนด้วยสีแดง ซึ่งเป็นสีแห่งความเป็นสิริมงคล ในกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นมีสีเหลือง ซึ่งเป็นสีแห่งความเป็นกษัตริย์ คำว่าเจและใจดังกล่าว แปลว่า ปราศจากการทำลายชีวิต และปราศจากของที่มีกลิ่นคาว ความหมายมาจากคำสั่งสอนที่ได้มาจากพุทธศาสนาฝ่ายนิกายมหายาน เครื่องหมายเจ1 คำดั้งเดิมของเจหมายถึงอุโบสถ หรือการรักษาศีลแปด คือคนกินเจมักจะถือศีลร่วมกับการไม่กินอาหารพวกเนื้อสัตว์ อาหารเจเป็นอาหารที่ปรุงโดยปราศจากเนื้อสัตว์ รวมทั้งไม่มีส่วนประกอบอื่นใดที่นำมาจากเนื้อสัตว์ทุกประเภท ทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ สัตว์บกหรือสัตว์น้ำใดๆ จึงมีคำกล่าวว่า กินเจหนึ่งมื้อเหมือนชีวิตรอดตาย ที่สำคัญตามความเชื่อของคนจีนที่กินเจว่า การกินเจยังจะต้องไม่กินอาหารที่นำมาปรุงอาหารเจ คือต้องงดเว้นผักที่มีกลิ่นฉุน5ประเภทได้แก่ กระเทียม รวมถึงหัวกระเทียมและต้นกระเทียม หอม รวมถึงต้นหอม ใบหอม หอมแดง หอมขาว และหอมหัวใหญ่ หลักเกียว มีลักษณะคล้ายหัวกระเทียมโทน ปลูกและแพร่หลายในประเทศจีน แต่แพร่หลายมากในประเทศไทย ผักกุยช่ายเป็นผักที่มีใบคล้ายใบหอม แต่ลักษณะแบนและเล็กกว่า ใบยาสูบรวมถึงบุหรี่ ยาเส้นที่ใช้สูบ และของเสพที่มึนเมา ผักต้องห้ามดังกล่าวนี้เป็นผักที่มีรสฉุนจัด กลิ่นเหม็นคาวรุนแรงตามความเชื่อของคนจีนมีว่า หากกินพืชผักทั้งห้ามากๆ จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของร่างกาย จะได้พิษที่ทำลายพลังธาตุทั้งห้าในร่างกาย เป็นเหตุให้อวัยวะหลักสำคัญภายในทั้งห้าทำงานไม่ปกติ กระเทียมจะทำลายธาตุไฟ คือทำให้หัวใจทำงานผิดปกติ หัวหอมทำลายธาตุน้ำ คือทำลายไต หลักเกียวหรือกระเทียมโทนทำลายธาตุดิน คือม้าม กุ้ยช่ายทำลายตับ ธาตุไม้ สำหรับใบยาสูบ ทำลายธาตุทองคือปอด ใบยาสูบน่าจะเป็นของสูบระหว่างอาหารมากกว่าเป็นอาหาร อาหารที่ต้องห้ามดังกล่าวเช่น กระเทียมและหอม แม้ว่าทางการวิจัยและรายงานทางวิทยาศาสตร์จะได้ระบุว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านก็ตาม แต่การรับประทานเป็นประจำอาจเป็นอันตรายต่อกายและใจ สารสำคัญในสมุนไพรดังกล่าวสามารถกระตุ้นอารมณ์และจิตใจ ทำให้จิตใจไม่สงบ เพิ่มความกำหนัด รบกวนความสัมพันธ์ระหว่างพลังกายและพลังใจ การกินอาหารเจแบ่งเป็น 3 กลุ่ม คล้ายการกินอาหารมังสวิรัติคือ อาหารเจบริสุทธิ์ อาหารเจแบบดื่มนม และอาหารเจดื่มนมและไข่ด้วย นอกจากนี้นะคะ คนที่กินอาหารเจมีเหตุผลถือหลักการว่า ผักผลไม้มีธรรมชาติเป็นหยาง ซึ่งหมายถึงความสะอาด ความโปร่ง ความแจ่มใส แต่เนื้อสัตว์มีธรรมชาติตรงข้ามคือ เป็นหยิน ซึ่งหมายถึงความขุ่นมัว ความมืดมิด ความทึบ ตามธรรมชาติของร่างกายคนเรา มักมีเป็นความหยินมากเกินไป ดังนั้นเราจะต้องเพิ่มความเป็นหยางให้มากขึ้น ผู้ที่บำเพ็ญธรรมจะต้องขจัดสภาวะที่ขุ่นมัว ชำระล้างพิษโดยการกินเจ ชีวิตจึงจะมีสภาวะที่แจ่มใส ควรกินอาหารพืชผักและผลไม้ให้มากขึ้นค่ะ อาหารเจมีประวัติดั้งเดิมมาจากประเทศจีน นานกว่า 2,000 ปีมาแล้ว ตั้งแต่ราชวงศ์ของจักรพรรดิฟูซี แห่งเมืองช้องโกะ ซึ่งเคร่งครัดทางศาสนา มีการกินอาหารเจและเผยแพร่ลัทธิเต๋า โดยเหล่าจื้อและขงจื้อ โดยมีหลักธรรมะของจิตวิญญาณภายในร่างกาย การมีชีวิตตามวิถีธรรมชาติด้วยความเมตตา และการบริโภคอาหารเจ นับว่าคนจีนจึงกินอาหารเจมานานหลายพันปีแล้ว อาหารเจเกี่ยวข้องกับศาสนาและการปฏิบัติธรรมมากกว่าเพื่อสุขภาพ จึงมักเรียกติดปากกันว่า ถือศีลกินเจ ซึ่งมีความหมายครบถ้วนว่า ผู้ปฏิบัติธรรมที่รักษาศีลความเป็นมนุษย์ จะต้องเจริญเมตตาและกรุณาจึงไม่ควรกินเนื้อสัตว์ เทศกาลกินอาหารเจในแต่ละปีนาน 9 วันด้วยกันค่ะ ตั้งแต่วันขึ้น 1-9 ค่ำในเดือน 9 ตามปฏิทินจันทรคติแบบจีน หรือในราวปลายเดือนกันยายนหรือต้นเดือนตุลาคมของทุกปีค่ะ มีตำนานหลายตำนานที่เกี่ยวกับประวัติการกินอาหารเจ ตำนานที่มีการกล่าวถึงกันมาก คือชาวจีนกินเจเป็นการบำเพ็ญกุศล เพื่อรำลึกถึงวีรชนชาวจีน 9 คนที่เรียกว่า หงีฮั่วท้วง ซึ่งได้ต่อสู้กับชาวแมนจู ผู้เป็นศัตรูของประเทศอย่างกล้าหาญ ถึงแม้จะแพ้และถูกฆ่าตายหมดก็ตาม ขอบคุณ ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ขอบคุณภาพสวยๆจาก Pinterest ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ